สวัสดีครับวันนี้ผมช่างวินนะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับ หลังจากติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าแล้วไฟโชว์นะครับ ใช้งานไม่ได้นะกดโหมดได้ปกติเลยนะครับ แต่ว่าไฟมันโชว์นะครับ โชว์เกิดจากอะไรเกิดจากเรา เซตค่าผิดนะครับผมแต่ตอนนี้ไม่ได้เกิดผลเสียกับรถเลยนะครับผมถามว่าไม่ใช่ช่างทำได้ไหมทำได้ครับ เราสั่งไปติดตั้งเอง เราสามารถแก้ไขปัญหาได้เองเลยนะครับ ดูคลิปนี้จบสามารถแก้เองได้เลยรถทุกรุ่นนะครับทำเหมือนกันหมดนะครับผมหรือว่าพี่ๆที่ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้ายี่ห้ออื่น ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา เริ่มทำเลยนะครับ โอเคตัวนี้ก็ไฟโชว์อยู่นะครับ รถแต่ละคันนะครับ จะไม่เหมือนกันบางคันก็จะโชว์มาแบบนี้นะครับสองไฟ2ดวงนี้นะครับเป็นไฟที่มันเกิดการผิดพลาดนะครับ จากการติดตั้งคันเร่งไฟฟ้านะครับ บางคันก็จะเป็นไฟรูปเครื่องนะครับ ผมจะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ผม รถแต่ละคันจะโชว์ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ต้องโชว์หลังจากที่ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเลยนะครับ ผมว่าทำยังไงบ้างนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ขึ้นอย่างนี้เราก็ ดับเครื่องถอดกุญแจเลยนะครับ โอเค ดับเครื่องถอดกุญแจเลยนะครับ เดี๋ยวรอไฟกล่องดับ นะครับผม โอเคครับ เมื่อไฟกล่องดับแล้วนะครับ ให้เราถอดคันเร่งออกมานะครับ ถอดออกมาเลย ถอดเสียบคันเร่งเดิมเลยนะครับ โอเค ผมถอดมาแล้วนะครับ ผมนี่ เป็นปลั๊กเดิมของรถให้เสียบเข้าไปนะครับ เสียบคันเร่งเดิมของรถเข้าไปนะครับ โอเค เสียบเสร็จนะครับ ผม ก็ให้สตาร์ทเครื่องนะครับ ให้ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ให้เราลองเหยียบคันเร่งใช้งานดูนะครับผม ถ้าเป็นบางคันถอดออกเสียบของเดิมมันก็จะหายนะครับ แต่ถ้าบางคันไม่หายนะครับ ให้เราเหยียบคันเร่งให้สุดเลยนะครับ มาดูว่ารอบเราขึ้นปกติไหมโอเคเหยียบเลยครับ ประมาณนี้รถผมจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 รอบ บางคันก็ได้ 4,500 บางคันก็เกือบ 5,000 เลยนะครับผม เสร็จแล้วปุ๊บให้ดับเครื่องนะครับผม นะครับ แล้วก็สตาร์ทใหม่นะครับผม แบบนี้ อันนี้กรณีที่ไฟยังค้างอยู่นะครับ ถ้าเกิดยังไม่หายอีกกรณีนี้ถ้าเกิดหายแล้วนะครับ ให้ข้ามขั้นตอนนี้ไป ถ้าเกิดยังไม่หายนะครับผม ให้นะครับถอดขั้วแบตนะครับขั้วบวกทิ้งไว้10 นาทีนะครับผม แล้วก็พอครบ10 นาทีเสร็จปุ๊บนะครับ ให้ต่อขั้วบวกแบตขั้วบวกไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับผม อันนี้คือในกรณีที่ไฟยังไม่หายโชว์นะครับ แล้วก็ไฟหายโชว์เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรามาเสียบ คันเร่งเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าให้ชัวร์สุดนะครับ รอประมาณสัก1 นาทีนะครับ รอ1 นาทีแล้วค่อยเสียบแล้วค่อยถอดปลั๊กที่คันเร่งออกมา แล้วก็เสียบกล่องคันเร่งไฟฟ้าเข้าไปนะครับ เดี๋ยวค่อย รอก่อนนะครับผมนี่ให้ค่อยเสียบกล่องคันเร่งไฟฟ้าเข้าไปอีกรอบนึงนะครับผม เดี๋ยวผมจะเสียบกล่อง เข้าไปเลยนะครับ ก็ถอดออกมาเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เอาคันเร่งนะครับ เสียบเข้าไป โอเคครับเมื่อเราเสียบกล่องเสร็จปุ๊บนะครับมาดูที่ไฟที่กล่องคันเร่งก็คือตรงนี้ต้องให้ไฟไม่ติดนะครับผมถึงจะทำการรีเซ็ตได้นะครับโอเคเมื่อเรา เสียบกล่องเข้าไปเสร็จแล้วนะครับผมไฟไม่ติดให้เรากดขวามือแช่ไว้นะครับ กดขวามือแช่นะครับผม แล้วก็เสียบกุญแจนะครับเปิดสวิตช์ on นะครับผมกดไว้เลยนี่ แล้วก็เสียบ กุญแจนะครับผม แล้วก็เปิด on นะครับผม ถ้าสองมือจะทำง่ายกว่านี้นะครับ นี่คือเรารีเซ็ตค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะขึ้นเป็น CL นะครับ รถบางคันนะครับที่ได้กล่องคันเร่งไฟฟ้าไปอาจจะขึ้น เป็นอันนี้เฉพาะคันเร่งไฟฟ้า F1 นะครับผมอาจจะขึ้น C C C H C อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าอาจจะกดหรือว่าจะเป็นเลขวิ่งนะครับผมให้เรากด ที่ซ้ายมือนะครับผมกดจนเจอ CL แบบนี้นะครับเมื่อเราเจอ CL เสร็จปุ๊บนะครับให้เราเซตค่านะครับผม ให้เราเซตค่า เซตค่าเลยนี่คือวิธีการติดตั้งที่ถูกต้องนะครับติดตั้งเสร็จไฟจะไม่โชว์นะครับก็เซตค่าเลยนะครับผม กดซ้ายมือค้างครับ จะเปลี่ยนเป็น CH แล้วเราเหยียบคันเร่งให้สุดค้างไว้เลยนะครับผมเหยียบคันเร่งสุดค้างพร้อมกับ กดซ้ายมือค้างนะครับ ขึ้นเป็น AI ยกคันเร่งปล่อยมือได้เลยนะครับผม ทีนี้เราก็สตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ นะครับก็ มาดูมาลอง test ดูว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ลองเหยียบคันเร่งดู อันนี้คือก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมทุกโหมดใช้งานได้ปกติครบถ้วนนะครับไฟไม่โชว์นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นวิธีการเซตค่าวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งไปติดตั้งเองนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะติดตั้งไม่เป็นนะครับเพราะว่าไม่ใช่ช่างเราก็สามารถทำเองได้เลยนะครับติดตั้งผิด ยังไงก็ไม่มีผลเสียกับ รถแน่นอนนะครับเราจะ มีคลิปสอนในการใช้งานให้นะครับผม โอเคก็เป็นวิธีเซตค่าง่ายๆนะครับจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา แนะนำวิธีการ ใช้โหมดแต่ละโหมดนะครับว่าเราควรใช้โหมดไหนรถประเภทนี้ใช้แบบไหนนะครับ AI Sport อะไรพวกนี้ใช้งานยังไงแบบละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับผม ขอบคุณครับ